ไม่ไปที่นั่น ไปไปหน้าโน้น
จะไม่ดังหรอ มันไม่เชื่อมต่อ ไม่เชื่อมต่อ
สวัสดีค่ะ ก็เชิญพ่อแม่พี่น้องเจ้านาหม่อมนะคะมาตลาดสีเขียว ต่อไปก็อาจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ มีของสินค้าพื้นบ้าน ผลไม้และก็อาหารแปรรูปหลายชนิด ปลอดสารพิษทุกอย่างเลยค่ะ เชิญมาเที่ยวที่โรงพยาบาลนาหม่อมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็มีขนมจีบนะคะ แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็พวกแซนองแซนด์วิช แล้วก็สลัดผัก แล้วก็มีอาหารเอ่อมีผักปลอดสารพิษด้วยนะคะ ปลูกเองที่บ้านนะคะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ
ผู้ที่มาจำหน่ายสินค้านี้นะคะ ซึ่งก็มีความหลากหลายเพิ่มขึ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกๆท่านที่มาใช้บริการในโรงพยาบาล ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็จับจ่ายสินค้าที่ มีการจำหน่ายอยู่ในตลาดสีเขียว แล้วก็ขอให้มีความสุขในการเยี่ยมชมตลาดในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีข้าว อบไก่สมุนไพรนะครับ แล้วก็พุดดิ้งนะครับ กล่องละ หกสิบบาทครับ พุดดิ้งนั้นยี่สิบห้าบาทครับเชิญได้นะครับ ตลาดสีเขียวของนาหม่อมนี่ น่าเที่ยวนะครับนะ ครับเชิญได้นะครับทางนี้นะครับ ขอบคุณครับ
พี่ปุ้นนะคะขายข้าวยำแล้วก็ขายหลอดข้าวยำปลาดำเจ้าเขานะคะ แล้วก็มีหลอดชองมีขนมไทยนะคะ
เดี๋ยวนะคะวันนี้เป็นสมาชิกที่มาขายของค่ะมี สินค้าไฮไลท์คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนี่ทำเองค่ะไม่ผ่านกรรมวิธีทำเอง ขายดีมากตอนนี้ส่งขายสหกรณ์อยู่ด้วยแต่มาขายที่นี่ขายราคาส่งหนึ่งร้อยค่ะร้อยเดียวค่ะเอ่อท่านใดสนใจก็มาหาซื้อได้ตรงนี้ค่ะเพราะว่า วันนี้เลยเอามาค่ะทำส่งออยเนี่ยนะใช่ เออเป็น oil pulling แบบเรามีแพ้ในปากไรหล่นได้ไรพวกเนี้ยอมสักสองที่ก็หายเลยเนาะแล้วก็ ใช่เป็นเครื่องสำอางเช็ดเครื่องสำอางได้แล้วก็ ถ้าเป็นลมดวงตาได้พวกเนี้ยได้ค่ะรอยเยี่ยวยนใช้ได้เลยค่ะดู นี่ขายที่นี่โลห้าสิบที่อื่นขายหกสิบ หวานหวานมีกล้วยกล้วยก็จะหมดแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อป้าบัวนะคะ ขายเต้าคั่วค่ะอยู่เนินพิจิตรค่ะ <laughs> พอดี เมื่อก่อนก็มาขายและเป็นในนามของผู้สูงอายุเนินพิจิตรจัดไปวันนี้สี่สิบถุงเหลือสองถุงแล้วนะคะ ขายดีมากขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญชวนคนที่ว่ามาในโรงพยาบาลนาหม่อม บางคนอาจจะมาหาหมอ บางคนอาจจะมาธุระหรือตั้งใจว่ามาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนเรา วันนี้ก็คือคนรอบๆชุมชนในพื้นที่อำเภอนาหม่อมนะคะก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะคะว่าชาวชุมชนของเราเนี่ยได้มาทำกิจกรรมรวมกันที่โรงพยาบาลนาหม่อมนะคะมีเริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่วันจันทร์เริ่มกะหกโมงเช้าใครมาพร้อมหกโมงเช้ามาได้เลยนะคะกับบริเวณนี้บริเวณนาลานต้นไทรนาศูนย์อาหาร แล้วก็เพิ่มเป็นวันพฤหัสค่ะ
ไกรวิทย์สว่างรัตน์นะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะครับปฏิบัติการนะฮะประจำสำนักงานเกษตรอำเภอนาหม่อมนะครับก็ยินดีมากครั้งนี้ได้ได้มาเข้าตลาดเป็นครั้งแรกนะฮะก็ก็มีความสุขนะครับในการที่ได้เดินดูสินค้าแล้วก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนมานั่งตรงนี้เนี่ยได้ความรู้ใหม่เยอะเลยนะฮะเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของเกษตรกรจริงๆนะครับแล้วก็นำการตลาดจริงๆก็คือนำผลผลิตออกมาขายเอง นะครับแล้วก็ราคา ถูกนะครับแล้วก็มีความหลากหลายนะครับมีอาหารแปรรูปมี ข้าวมีขนมนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนที่ตอนนี้กำลังอยู่ในละแวกนี้ก็เชิญชวนที่ตลาดสีเขียวนาหม่อมสร้างสุขนะฮะโรงพยาบาลนาหม่อม
ยินดีเนาะเหตุนี้เป็นครั้งครั้งที่สองแล้วอาทิตย์ที่แล้วนี่เป็นครั้งแรกจากที่เราห่างเหินกันมาปีครึ่งได้มั้ง นะได้ปีครึ่งตอนนี้เราก็มาเปิดตึงกาแฟยามห้าแม่ค่ะมาได้คึกคืนกัน ต่อไปเราอาจจะได้พบกันอาทิตย์ละสองวัน เพื่อได้สนุกสนานกันสินค้าใครมีอะไรก็เอามาขายได้ส่วนมากจะเป็นสินค้า ทำปลูกกันเอง ของในสวนในอะไรกันเองนะพี่ๆนะก็สนุกสนานกันดีก็ยินดีค่ะที่ได้มามีส่วนร่วมกับโรงพยาบาลนาหม่อมนะคะค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือจ๋าเป็นร้านค้าสวัสดิการนะคะ จะขายจำพวกของใช้ทั่วไปอะค่ะ แล้วก็ของคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะขาย อาหารพวกอาหารเช้าพวกขนม เอ่อแล้วก็มีผลไม้สดค่ะปอกสดๆใหม่ๆค่ะ
ดิฉันนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ อาหารตามสั่งค่ะ ขายจนถึงบ่ายสามโมงสองโมงครึ่งก็เก็บแล้วแต่ว่า <laughs> ค่ะขอ
มีอะไรบ้างจ๊ะ
มีก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยจั๊บไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะร้านน้ำพิดาจะขายประเภทพวกกาแฟนะคะมีกาแฟสดกาแฟเนสกาแฟธรรมดามีมีเอ่อแล้วก็มีพวก เอ่อน้ำผลไม้ปั่นนะคะจะเปิดขายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
สะดวกดีเหมือนกันนะจะได้ อ่าเมื่อเมื่อกรุงเทพเราเนี่ย มาเหมือนเหมือนกรุงเทพเลยก็จะได้อ่า
อ๋อเหมือนกรุงเทพเลยนะคะ
บริการดี
บริการดีนะคะ
อ่าอาหารก็ชอบพอกินได้
โอ้
วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ยืนนะคะ ตั้งแต่น้องชี่นะคะผีเพ่นนะคะ แต่ก็ร่วมจนมาถึงเนี่ยทางแม็กเลยค่ะจนถึงน้องแอนค่ะเป็นน้องไม้นะคะวันนี้เชิญน้องขวัญนะคะน้องลิชชี่นะคะถึงได้ยินกันแล้วเราจะมีเวทียืนเลยค่ะซึ่งเป็นเวทีที่เป็นกลุ่มสนทนาอย่างแน่นอนนะคะต้องขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอนาหม่อมเป็นอย่างยิ่งนะคะตอนนี้เรียนเชิญน้องพันธุ์ก่อนนะคะเพื่อปิดรายการค่ะ เออจริงๆวันนี้เนาะรู้สึกว่าตลาดเราคึกคักขึ้นมากเลยนะคะพี่ๆแล้วก็เราได้รับความร่วมมือมาจากของทีมแม่ค้าเดิมๆของเราเนาะที่กลับมามีความแบบเหนียวแน่นกันเนาะพูดถึงแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ว่ายังให้เห็นถึงความสำคัญของตลาดนัดของเรานะคะเพราะมันจะได้ส่งเสริมและก็ทำให้ทำให้เกิดไปได้เรื่อยๆอ่าเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเราจะเริ่มเปิดเป็นทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัสนะคะ ทางของเจ้าหน้าที่ของเอ่อของตึกมะเร็งด้วยเราก็เลยเพิ่มจำนวนวันขึ้นมาอีกวันนะคะแล้วก็คิดว่าที่คุยกับน้องนักวิชาการเกษตรเนาะว่าเราจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับ เอ่อของตลาดอยากเชิญชวนให้มารวมรวมกิจกรรมได้นะคะก็เดี๋ยวลองลุ้นกันเลยว่าเอ่อของเดือนนี้เราจะจัดกิจกรรมอะไรที่เป็นกิจกรรมในตลาดเราด้วยนะจะทีมรวมกันกันระหว่างเมขาของเราเองกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด้วยเนาะเดี๋ยวเราอาจจะเชิญชวนอสมในของตำบลหรืออำเภอเราเนาะมารวมกิจกรรมกันนะคะ ทางของเจ้าหน้าที่และของญาติทุกๆคนเนาะมาเชิญชวนมาเยี่ยมมาชมตลาดของเราเราจะได้มีกิจกรรมตลาดต่อๆไปเรื่อยๆนะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะกับกิจกรรมตลาดนัดสีเขียวโรงพยาบาลนาหม่อมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ